ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่ สนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธค่ะ 14 มกราคม 2569 นะคะ เช้าวันนี้นะคะ กับบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทย ที่ถือได้ว่าประคองตัวนะคะ โดยเป็นการประคองตัวอยู่เหนือระดับ 1,230 จุดโดยประมาณนะคะ ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาดูค่อนข้างอ่อนแรงค่ะ มีแรงเทขายทำกำไรออกมาในหลาย ๆ กลุ่มนะคะ กดดันทำให้ดัชนีนั้นปรับตัวลดลงมายุบย่อจากการเปิดตลาดในช่วงของวันทำการแรกของปี 2569 ที่ระดับ 1,280 จุด ลงมาเหลือเพียงแค่ 1,230 จุดเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาประเมินสถานการณ์กันต่อค่ะว่าแนวโน้มการลงทุนในระยะถัดไปเนี่ยเราจะวางแผนการลงทุนอย่างไร ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเรามองไปนะคะในภาพรวมการลงทุนในต่างประเทศ อัปเดตกันสักหน่อยนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ มีการจับตาเกี่ยวกับตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่มีการเปิดเผยออกมานะคะ สรุปแล้วก็คือถ้าเทียบเป็นรายปียังคงทรงตัวที่ 2.7% นะคะในขณะที่ถ้าหากว่าเทียบเป็นรายเดือนเริ่มชะลอตัวลงเล็กน้อยค่ะซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยส่งผลทำให้นักลงทุนคาดหวังเกี่ยวกับนโยบายการเงินของเฟดที่อาจจะมีโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะมากกว่าที่คาดการเอาไว้หรือแม้กระทั่งการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งให้มีการสอบสวนคดีอาญาเกี่ยวกับการปรับปรุงอาคารของเฟดกับประธานเจอโรมพาวเวลซึ่งเป็นการแทรกแซงความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐนะคะประเด็นดังกล่าวยังคงผลักดันค่ะทำให้ทิศทางของราคาทองคำพุ่งทะยานในขณะที่สถานการณ์ในอิหร่านก็ยังถูกจับตานะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการประกาศจากทางด้านของสหรัฐอเมริกาให้มีผลทันทีนั่นก็คือการจัดเก็บภาษีที่มีต่อประเทศคู่ค้าที่มีการซื้อขายสินค้ากับอิหร่าน 25% ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของกระทรวงการคลังเองนะคะของบ้านเรานะคะก็มีการตรวจสอบว่าสินค้าประเภทเหล็กหรือว่าสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านนั้นมีหรือไม่เพื่อดูแลด้านผลกระทบด้วยราคาทองคำเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะทำสถิติ all time high ใหม่ที่ระดับ 4,634 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และก็มีจังหวะของการย่อตัวลงมานะคะยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ตั้งแต่ระดับ 4,600 ไปจนถึง 4,634 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนราคาทองคำในบ้านเราเช้าวันนี้ขยับเพิ่มขึ้น 650 บาทต่อบาททองคำท่ามกลางเงินบาทแข็งอ่อนค่านะคะที่ระดับ 31 บาท 50 สตางค์โดยประมาณค่ะดังนั้นภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเราควรวางแผนอย่างไรติดตามได้ในเทรดฮับค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณวทัญ จิตสมนึกผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณเองค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมหว่าพอหลุด 1,250 เวลา rebound นี่ดูยากจังเลยนะครับ เมื่อวานเหมือนจะ rebound ได้ ก็ย่อลงมาเช้าวันนี้พยายามจะ rebound อีกรอบ ได้กลุ่มพลังงานหนุนแบบนี้พอจะไหวไหมครับ
ก็ ระยะสั้นๆมันก็อาจจะพอแบบเห็นการฟื้นตัวได้บ้างนะครับ จากการที่ ดัชนีปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถามว่าเราจะคาดหวัง upside ได้แบบ ไกลๆเลยไหมเนี่ย โอ้โห ก็ต้องบอกตรงๆว่าแอบยากเหมือนกันนะครับ คือตอนแรกเราเปิดต้นปีมาด้วยความหวังเนาะเรื่อง January Effect เรื่องอะไรต่ออะไรนะครับ แต่พอสักพักนึงเนี่ย ผ่านมาสักพักนะคุณแพนเนาะนะครับ ปรากฏว่ามันก็เจอหลายเรื่องเนาะทั้ง เดลต้าที่มีการ big lot เนาะต่ำกว่าราคากระดานอันนี้ก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ ล่าสุดเองเหมือนมีหุ้นกู้บางบริษัทเนาะเขาออกแนวแบบจ่ายไม่ไหวด้วยก็เกิดการ default กันเกิดขึ้นนะครับ และมาล่าสุดเองเนี่ยถ้ามาดูตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ตอนแรกก็เป็นความคาดหวังเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเรานะครับ แต่ปรากฏว่า 11 วันแรกของเดือนมกราเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติลบไปประมาณ 7% นะครับซึ่งทั้งปีเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะโตมาสัก 4-5% ก็เริ่มยากแล้วเหมือนกันที่นักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้เนี่ยจะ กลับมาเติบโตเอาให้เท่าปีก่อนได้เนี่ยผมถือว่าก็ค่อนข้างจะดีแล้วนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยโอ้โหถือว่า ยังไม่กลับมาเลยครับ จีนเนี่ยตอนนี้เหลือเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสัก 300,000 เองประมาณเฉลี่ยเดือนหนึ่ง 300,000 นะครับ ปีที่แล้วมกราปีแล้วจีนอยู่มาสัก 600,000 ด้วยกัน ก็หายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับประกอบกับเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามันโตต่ำนะโตแค่ประมาณสัก 1% 1.7% 1.8% เบ่งเต็มที่ก็คือสัก 2% ด้วยกัน นี่ยังไม่นับรวมความปั่นป่วนของโลกนะครับตอนนี้โลกปั่นป่วนมากนะ geopolitics เรื่องของอิหร่านนะครับเรื่องของ คุณทรัมป์เรื่องของกรีนแลนด์ก็ดีโอตอนนี้โลกค่อนข้างจะ ปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับจะหวังให้หุ้นไทยเองเนี่ยที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวดีพื้นฐานไม่ได้ดีมาก จะขึ้นได้ไกลๆเนี่ยผมคิดว่า upside ข้างบนอาจจะยังคาดหวังได้จำกัดอยู่ในช่วงนี้ครับผม
อืม
ค่ะ ถ้ามองในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ จังหวะในการเลือกลงทุนของตลาดหุ้นไทย มองยังไงดีอะคะ
ก็ผมคิดว่าก็อาจจะก่อกับกระแสพวกหุ้นที่แบบเน้นปันผลอะไรเงี้ยครับกำไรไม่ได้เหวี่ยงแรงมากอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าสนใจเนาะ นะครับสังเกตไหมครับช่วงนี้เองเนี่ยเหมือนตลาดไม่มีหุ้นที่แบบรู้สึกว่าสบายใจมันเลยเหลือแค่กลุ่มเดียวคือกลุ่มสื่อสาร แอดวานนี่ขึ้นแล้วก็ยังขึ้นได้อีกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็อาจจะต้องมองเป็นกลยุทธ์แบบนี้คุณแผนพยายามมองหาหุ้นที่แบบเน้นปันผลเน้นอะไรพวกนี้ครับซึ่งผมคิดว่ารอกลุ่มสื่อสารย่อหน่อยก็ได้ก็ยังมองเป็นกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดณเวลานี้ส่วนกลุ่มอื่นเองเนี่ยต้องยอมรับเหมือนกันว่ายังมองไม่ค่อยเห็นสัญญาณเชิงบวกเท่าไหร่ นะครับอย่างกลุ่ม
ครับผม
โรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ก็มีประเด็นเยอะใช่ไหมเรื่องของประกันเรื่องของโคเพคือถ้าเกิดว่าในยามที่เศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยเราอาจจะพอหลบเงินอยู่ในกลุ่ม โรงพยาบาลได้แต่ณวันนี้เนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเองก็มีแรงกดดันเยอะทั้งเรื่องของโคเพทั้งเรื่องของ ชาวตะวันออกกลางที่เหมือนเรียกว่าบินมารักษาน้อยลงด้วยก็มันก็เหลือกลุ่มเดียวที่น่าสนใจก็คือกลุ่มสื่อสาร
อือฮึ
ที่ยังพอแบบน่าจะพอน่าสนใจแต่เพียงแต่หุ้นขึ้นมาเยอะไปหน่อยก็รอจังหวะย่อตัวหน่อยแล้วกันแล้วค่อยเข้าไปเก็บกันครับผม
แล้วแบงค์ล่ะครับแบงค์ที่วันนี้ย่อลงมาแล้วย่อกันยกแผงด้วยอันนี้เก็บได้ไหมครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่
ใช่
ค่ะ
ค่อยย่อเหมือนกัน
คือ ก่อนหน้านี้ผมเชียร์แบงค์ค่อนข้างเยอะเนาะแต่โอเคเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือราคาหุ้นในกลุ่มแบงค์ขึ้นมาเยอะ
ครับ
นะครับอันนี้คือประเด็นหนึ่งและประเด็นที่สองก็คือทิสโก้เพิ่งประกาศผลประกอบการเช้านี้ ปรากฏว่า กำไร ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงกับโดนใจตลาดอ่ะมันลดลงประมาณ 5% เทียบกับปีที่แล้วนะครับกำไร
ค่ะ
ของทิสโก้แล้วสำรองหนี้เองก็เหมือนเร่งขึ้นด้วยซึ่งผมคิดว่าตลาดเองน่าจะเห็นสัญญาณตรงนี้แหละโอ้โหสำรองหนี้มันแบบ มันเร่งขึ้นเนี่ยคือเราก็ต้องเข้าใจนะครับแบงก์เองเนี่ย กำไรอาจจะไม่ได้ดีมากหรอกแต่ก่อนหน้านี้คนหวังเรื่องปันผลกันแต่พอมันหุ้นมันขึ้นมาเยอะใช่ไหมพอหุ้นมันขึ้นมาเยอะเสร็จแล้วมันมีสะกิดนิดนึงเรื่องสำรองหนี้ของทิสโก้ที่แบบว่ามันเร่งขึ้นเนี่ยเหมือนทุกคนก็แบบ เฮ้ยถอยกันก้าวหนึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยก็แบงก์เองผมว่า พื้นฐานไม่ได้แย่อะไรแต่เพียงแต่แบบ มันเอ๊ะนิดนึงสำหรับเรื่องสำรองหนี้ที่มันเร่งขึ้นมาก็อาจจะกดดันกำไรซึ่งก็ต้องรอให้ราคาหุ้นอย่างน้อยผมว่ารอประกาศผลประกอบการไตรมาส 4ก่อนรอให้ SCB KBank BBL เนี่ยประกาศไตรมาส 4ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ถามว่าน่าสนใจไหมผมยังชอบนะแต่แค่แบบขอรอดู
ครับ
earning หน่อยนะไตรมาส 4ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเลือกคุณยากหน่อยนะครับแล้วก็ January Effect ที่หลายคนบอกว่าปีนี้น่าจะมีคือถ้าเราสัมภาษณ์ปลายปีที่แล้วคุณแพนทุกคนฟันนะว่าปีนี้มีแน่
อืม ค่ะ ค่ะ มีแป๊บเดียว
นิดนึงย่อลงมาแล้วแล้วก็กลุ่มเดียวที่ยังเชียร์อยู่ตอนนี้บอกว่าเหลือแค่กลุ่มสื่อสารแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะรอให้ราคาย่อลงมาก่อน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ไปดูกันต่อนะคะที่หุ้นแนะนำรวบรวมมาฝากกันจากทางรายการกันบ้างนะคะฟิลิปมองไปที่ BTG ค่ะ
กสิกรไทยชอบเมกาแล้วก็สผครับ
เมื่อกี้เซนเทลด้วยนะคะแล้วก็ฟินันเซียไซรัสค่ะมองไปที่นีโอค่ะ
อย่างที่เราทราบกันนะครับตลาดหุ้นไทยตอนนี้หาตัวเลือกหาตัวเล่นยากแต่ว่าทางฝั่งของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเองก็ไม่ย่อท้อบอกว่าเตรียมชู 3 กลยุทธ์หลักทีเดียวปีนี้ที่จะดึงดูดเม็ดเงินกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยครับเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
สมเด็จ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่นิ่งนอนใจนะครับบอกว่าเตรียมที่มีการชู 3 กลยุทธ์หลักทีเดียวครับที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นน่าสนใจในทุกมิติครับ โดยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับเปิดเผยกลยุทธ์ระยะ 3 ปีในปี 2569 จนถึง 2571 ภายใต้แนวคิด The Trusted Gateway to Inclusive Opportunities เดินหน้าสร้างประตูสู่โอกาสการลงทุนที่กว้างขึ้น จับมือทุกภาคส่วนขับเคลื่อนตลาดทุนไทยครับโดยคุณอัศเดช คงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เปิดเผยครับว่าเร่งปลดล็อกทุกอุปสรรคดัน เรื่องของท่ามกลางการชะลอตัวแล้วก็ความผันผวนในรอบด้านนะครับเน้นเดินเกมเชิงรุกเพื่อเพิ่มความน่าดึงดูดแล้วก็สภาพคล่องมูลค่าบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่จะต้องเพิ่มขึ้นพร้อมกันนี้ก็พร้อมฟื้นนะครับความเชื่อมั่นด้วย 3 กลยุทธ์หลักครับได้แก่ 1 ครับการรุกสร้างโอกาสเสริมสภาพคล่องเพิ่มความเชื่อมั่นหรือว่า Exciting Market with Confidence เพื่อดึงดูด Fund Flow ยกระดับบริษัทจดทะเบียนด้วยคุณภาพเชิงรุก TFEX นะครับก็จะมีการเสริมกลยุทธ์การลงทุนเข้ามาด้วย ข้อ 2 ครับกลยุทธ์ที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการผนึกกำลังการขยายการเติบโตหรือว่า Grow Business with Stakeholder สร้าง Set Climate Ecosystem ครับร่วมกับพันธมิตรต่อยอดธุรกิจใน Market Data and Access ครับแล้วก็กลยุทธ์สุดท้ายครับกลยุทธ์ที่ 3 ก็จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งของโครงสร้างพื้นฐานขับเคลื่อนพัฒนาคน Great Process and People เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยกระดับการบริการและวางรากฐานการพัฒนาคนขับเคลื่อนบุคลากรในธุรกิจตลาดทุนเพื่อสอดรับกับทิศทางองค์กรและธุรกิจครับ
Message หนึ่งที่อยากจะอาจจะเผยแพร่ต่อไปก็คือ บริษัทที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ Jump Plus อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเข้า Jump Plus โดยตรงนะครับ แต่การสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญ บริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตเนี่ย ต้องออกไปให้คนรู้ ถ้าคนเขาไม่รู้นักลงทุนไม่ทราบ เขาจะตัดสินใจการลงทุนยังไงบริษัทใหญ่ ๆ บริษัทที่ควรจะเป็นพี่ตัวอย่างให้กับบริษัทน้องๆเนี่ยอยากจะให้เข้ามาร่วมอาจจะไม่เป็นทางการผ่าน Jump Plus แต่เป็นทางการผ่านการสื่อสารในการทำโรดโชว์อะไรต่างๆ ในปีหน้านี้
สำหรับผลการดำเนินงานของตลาดหลักทรัพย์ในปีที่ผ่านมานะครับก็มีการเดินหน้าต่อยอดความน่าสนใจของตลาดผ่านโครงการ Jump Plus ที่มีบริษัทจดทะเบียนถึง 110 บริษัทเข้าร่วมและก็ขยายการรับสมัครนะครับไปถึง 31 มีนาคมของปีนี้เพื่อที่จะเร่งการพัฒนาในรูปแบบต่างๆครับรวมไปถึงการเร่งการพัฒนา Bond Connect Platform ให้รายย่อยซื้อพันธบัตรรัฐบาลได้ง่ายขึ้นโดยมี 15 บริษัทหลักทรัพย์เข้าร่วมคาดการณ์กันครับว่าจะเริ่มการซื้อขายไตรมาสแรกนี้ได้พร้อมรองรับ G Token เตรียมออกสินค้าใหม่ที่เป็น Leverage แล้วก็ Invert ETF เพื่อเพิ่มทางเลือกการลงทุนรวมถึง DR ครับที่ยังมีการโตอย่างต่อเนื่องมีบริษัทเข้าใหม่ทั้งสิ้น 168 หลักทรัพย์ รวมสิ้นปีมีทั้งหมดนะครับ 233 หลักทรัพย์จากปี 67 แล้วก็ 65 นะครับที่มีการปรับตัวเข้ามาในจดทะเบียนเนี่ยในปี 65 เพียงแค่ 67 บริษัทเท่านั้นครับ
เป็นแนวทางนะคะในการพัฒนาตลาดทุนไทยนะคะที่พยายามจะเสริมทั้งความเชื่อมั่นและก็ความน่าสนใจอย่างต่อเนื่องละค่ะไปติดตามกันต่อนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับทางด้านนักวิเคราะห์ไปนะคะว่าการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยความคาดหวังคือปีนี้ 2569 คาดหวังว่าจะฟื้นตัวได้ดีกว่าปี 2568 นะคะแต่ปรากฏว่าในช่วงของสัปดาห์แรกค่ะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวไทยกว่าล้านคนก็จริงแต่ถ้าหากว่าเทียบเป็น year on year ก็คือเทียบเป็นรายปียังคงติดลบกว่า 7-8% ค่ะไปดูตัวเลขดังกล่าวกันนะคะเปิดเผยจากปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณนันทริยาทวีวงศ์ได้พูดถึงภาพรวมนักท่องเที่ยวสะสมค่ะในช่วง 1 มกราคมถึง 11 มกราคมที่ผ่านมานะคะมีจำนวนทั้งสิ้น 1,121,549 คนสร้างรายได้แล้วประมาณ 55,030 ล้านบาทซึ่งในจำนวนนี้ค่ะนักท่องเที่ยวมาเลเซียยังคงมาเป็นอันดับหนึ่งตามต่อมาด้วยจีนรัสเซียอินเดียและก็เกาหลีใต้ค่ะซึ่งนักเดินทางนะคะฟื้นตัวในทุกตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะที่เดินทางมาเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะในขณะที่นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เนี่ยเดินทางเพิ่มขึ้นกว่า 47% จากสัปดาห์ก่อนหน้าและขยับขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาเที่ยวไทยเป็นอันดับที่ 5 จากเดิมเนี่ยอยู่เพียงแค่อันดับที่ 8 เท่านั้นค่ะ
ค่าทางด่วนในบ้านเราเตรียมตัวปรับขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดครม.มีมติอนุมัติออกมาแล้วครับ
ค่ะ
ที่จะมีการเพิ่มการเก็บค่าทางด่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งจะเฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 1.5% ครับ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ถนนกาญจนาภิเษกช่วงบางบัวทองบางปะอิน ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอกำหนดเก็บค่าผ่านทางตามระยะทางและประเภทยานยนต์ พร้อมปรับอัตราเพิ่มทุก 5 ปีครับ หรือว่าเฉลี่ย 1.5% ต่อปีโดยโครงการมีด่านเก็บค่าผ่านทางรวม 6 ด่านครับ ได้แก่ด่านขาเข้าขาออกกรุงเทพอย่างละ 3 ด่านโดยจะเริ่มเก็บเมื่ออธิบดีกรมทางหลวงประกาศกำหนดนะครับ คาดการณ์กันว่าปีแรกเนี่ยจะสร้างรายได้ประมาณสัก 308 ล้านบาท แล้วก็เพิ่มเป็น 1,429 ล้านบาทต่อปีในปี 2530 นะครับ ในปี 2000 ครับผมโดยหน่วยงานด้านการคลังและเศรษฐกิจครับเห็นชอบในหลักการขณะที่สำนักงบประมาณเสนอให้เร่งรัดการดำเนินงานตามแผน โดยโครงการลงทุนวงเงิน 1,000 ล้านบาทได้รับความเห็นชอบครบถ้วนแล้วแล้วก็ไม่มีข้อทักท้วงครับ ต้องปี 2030 ครับผม
นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสัก ยังมีเรื่องที่น่าสนใจนะคะที่นำมาฝากกันนะคะไปดูกันต่อค่ะถึงความเคลื่อนไหวนะคะของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของ
ครับผม
Gulf และก็ Binance TH ค่ะจับมือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะปั้นบุคลากรสินทรัพย์ดิจิทัลดันไทยสู่ Digital Asset Hub ค่ะ Binance TH by Gulf Binance ได้ร่วมกับบมจ. Gulf Development หรือ Gulf ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยคณะวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาหลักสูตรและยกระดับทักษะบุคลากรด้านบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรม และวางรากฐานให้ไทยเป็นศูนย์กลาง Digital Asset Hub ของอาเซียน คุณสารัตน์ รัตนาวดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ. Gulf Development ระบุว่า เทคโนโลยีบล็อกเชนนั้นเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ การพัฒนาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญจะช่วยสร้างระบบนิเวศครบวงจร ตั้งแต่การศึกษานวัตกรรมไปจนถึงการใช้งานเชิงพาณิชย์ และดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติด้วย ด้านคุณนิรันดร์ฟูวัฒนานุกูล CFA ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Gulf Binance จำกัดหรือว่า Binance TH นะคะ ได้กล่าวว่าบริษัทณปัจจุบันเนี่ยมองว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นขยายตัวได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยค่ะ ดังนั้นความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยสร้างหลักสูตรที่ผสานทฤษฎีกับประสบการณ์จริง ครอบคลุมบล็อกเชนการเงินดิจิทัลและกฎระเบียบ เพื่อยกระดับมาตรฐานบุคลากรไทยสู่ระดับสากลในขณะที่คุณดำรงศรีพระรามรักษาการอธิบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระบุค่ะว่า มหาวิทยาลัยตั้งเป้าผลิตบัณฑิตด้านดิจิทัลและบล็อกเชนไม่น้อยกว่า 1,000 คนต่อปี สอดรับนโยบาย Smart University and Thailand นะคะ 4.0 และความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยให้นักศึกษาได้รับความรู้และประสบการณ์ตรงจากภาคอุตสาหกรรม และความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยมีระยะเวลาครอบคลุม 3 ปีค่ะ ดูแลในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร การอบรมเวิร์กช็อปและการฝึกงาน สนับสนุนนโยบายรัฐผลักดันไทยสู่ Digital Asset Hub ในภูมิภาคด้วยค่ะ
ฝากความหวังเอาไว้ที่ Gulf ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสามารถเป็น Digital Asset Hub ได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
เราจะได้ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามา และจะได้มีตัวใหญ่ ๆ ที่เป็นตัวแบบ AI เข้ามาสักทีนะคุณแพน
ค่ะนะคะน่าสนใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ ภาวะนะคะ การลงทุนในช่วงเวลานี้ต้องจับตาแล้วค่ะ สถานการณ์โลกปั่นป่วนแบบนี้ เราจะสามารถวางแผนการลงทุนให้สร้างผลกำไรได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่3นะครับอย่างที่คุณแมนบอกไปนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆในโลกเราเนี่ยปั่นป่วนมากๆเดี๋ยวประเทศนู้นเดี๋ยวประเทศนี้เดี๋ยวคู่นั้นเดี๋ยวคู่นี้เปลี่ยนกันไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะทำยังไงดีจะปรับพอร์ตกันยังไงดีนะครับทองก็ new high ไปแล้วด้วยเดี๋ยวเบรกนี้มาคุยกันครับ
ไปพูดคุยกันกับคุณชัยวัฒน์คมโสภาพงศ์ CFP ผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุน จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพนคุณแชร์ครับ
ครับผมเปิดประเดิมปีมาหลายๆคนลุ้น January Effect บ้านเราบ้างก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ต่างประเทศเองก็ดูเหมือนตลาดจะผันผวนเหมือนกันนะครับเราจะต้องมีการปรับพอร์ตกันยังไงใหม่ไหมครับต้องปรับกลยุทธ์อีกรอบไหมครับเนี่ย
ครับก็จริงๆแล้วเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่านักลงทุนเนี่ยมีการโยกเงินหรือว่าปรับพอร์ตกันไปบางส่วนแล้วตั้งแต่ต้นปีนะครับ เพราะว่า เราเริ่มเห็นเม็ดเงินเนี่ยไหลออกนะครับจากทางฝั่งของหุ้นเทคโนโลยีสหรัฐนะครับ มากระจายออกมาในฝั่งของหุ้น tech นะครับที่เป็นในฝั่งเอเชียมากขึ้น อย่างเช่นเกาหลีใต้ไต้หวันแล้วก็จีนนะครับหรือแม้กระทั่งพวกemerging market นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นไฮไลท์เลยของไตรมาสหนึ่งนะครับเรื่องการ move เข้า tech เอเชียนะครับแล้วก็ tech ที่เขาไปเนี่ยอาจจะต้องวงเล็บว่าเป็น tech ที่เกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับ supply chain ของ AI นะครับหรือว่าพวก semiconductor นะครับส่วนสินทรัพย์อีกกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วนักลงทุนเนี่ย เริ่มทยอย move ไปก็คือเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ hedging กับพอร์ตการลงทุนนะครับ ในขณะที่โลกเนี่ยเกิดเรื่องของ geopolitical นะครับหรือว่าการรบหรือว่าสงครามต่างๆความตึงเครียดเนี่ยสินทรัพย์อย่างแร่ทองคำหรือว่าแร่เงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ hedging ได้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ defense นะครับ defense เนี่ยความหมายคือเป็นหุ้นนะครับบริษัทอาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆ หรือว่าพวก aerospace นะครับที่เกี่ยวข้องกับการทางทหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีก thematic theme หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเอาไว้ hedging ได้นะครับถ้าเกิดมีเรื่องของสงครามหรือความตึงเครียดเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะไม่ลงทุนหุ้น US เลยนะต้องบอกว่าหุ้น US เนี่ยบวกมาแล้ว 3 ปีติดนะในระดับ 2 digit 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ปีที่ผ่านมา 16%แต่ว่าปีนี้เราคาดหวังว่า expected return เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเหมือน 3 ปีที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็น high single digit นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่ยังลงทุนได้ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น quality growth หรือว่าหุ้น AI นะครับที่ยังล้อไปกับในธีมของอนาคตนะครับ
ค่ะ ถ้าเรามองถึงปัจจัยที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนในปีนี้กันบ้างล่ะคะ หลายคนบอกว่าปัจจัยสนับสนุนเนี่ยยังพอมีอยู่ไหมท่ามกลางความผันผวนในช่วงเวลานี้ค่ะ
ครับปัจจัยบวกในปีนี้ถ้าดูในภาพของตลาดหุ้นโลกแล้วก็เอาหุ้น US เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่ามีพอชั่นใหญ่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ upside นะครับที่ยังพอมีแต่ว่า upside ในที่นี้จะเป็น upside ที่ผูกเกี่ยวกับ earnings นะครับหรือว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนเป็นหลักจะไม่ใช่ความคาดหวังเหมือนปี2ปีที่ผ่านมาละเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรเนี่ยจากการคาดการณ์หรือ forecast เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับมันก็อาจจะทำให้ นักวิเคราะห์จาก Wall Street เนี่ยมองว่าเป้าหมายดัชนี S&P 500 เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณสัก 7,100 ถึง 8,100 จุดซึ่งยังมี upside ภายใต้สมมติฐานของกำไรในอนาคตนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของดอกเบี้ยนะครับที่คิดว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยเพื่อสนับสนุนเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับในภาวะที่เศรษฐกิจมันมีความผันผวนอย่างเงี้ยครับก็อย่างเช่นการเปลี่ยนประธานเฟดคนใหม่ในช่วงกลางปีนี้ครับคุณเควินแฮสเซตนะครับถ้าเกิดได้เป็นประธานธนาคารกลางคนใหม่เนี่ยก็อาจจะ มีทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับในการลดดอกเบี้ย
ครับผมกองแนะนำเป็นกองไหนดีครับ
ครับกองแนะนำเนี่ยจริงๆเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยการจะไป timing หรือว่า select เลือกนะครับภูมิภาคเองหรือว่ากระจายการลงทุนในสินทรัพย์เองเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเหมือนกันเพราะว่ามันมีการปรับตัวขึ้นลงเร็วในแต่ละสินทรัพย์นะครับแล้วก็เราก็อยากจะแนะนำเป็นกองที่ <coughs> ใช้แนวคิดเรื่องของ all weather strategy ครับหรือว่าจัดพอร์ตรับมือกับทุกภาวะเศรษฐกิจแบบ one stop service เลยลงกองเดียวก็ได้กระจายทั่วโลกและกระจายภูมิภาคด้วยในเรื่องของ asset class แล้วก็รายประเทศนะครับก็จะเป็นกองทุนเปิด NFC Global Strategic Allocation นะครับก็จะเป็นตัว MGO นะครับถ้านักลงทุนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อบลจ. NFC ได้ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ ให้ไปศึกษาการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นก็คือกลยุทธ์การลงทุนทั้งหมดที่รวมมาฝากในวันนี้นะครับล่าสุดตลาดหลักทรัพย์เองหุ้น SET Index เองครับปรับตัวบวกขึ้นมา 4 จุดนะครับวินาทีปัจจุบัน 1,239 จุดเป็นกลุ่มธนาคารที่ยังกดดันอยู่ในเช้านี้ครับ
วันพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุก